สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมา นี่ครับ มาสำรวจตรงนี้ครับ สำรวจแล้วก็จะมาหาดูว่าจะมีว่านอะไรที่ เราจะนำไปปลูกได้นะครับเพื่อนๆ นี่แหละครับวิธีหาว่าน แปลกๆมันจะขึ้นเองนะครับเพื่อนๆบางทีเราไม่รู้ว่าว่านตัวนี้มันจะมีราคานะครับ เหมือนบอนสีหรือว่าอะไรที่ว่าแพงๆบางทีมันก็ขึ้นตามป่าหรือว่าตาม เนี่ยตามเหมือนวัชพืชนะครับ แต่มันก็เป็นว่านมงคลนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะมาหาดูครับว่ามีว่านอะไรแปลกๆหรือว่าต้นอะไรแปลกๆเราก็จะนำไปปลูกนะครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้จะ เจอว่านอะไรมั่งนะครับที่ว่าเกิดอยู่ตามนี้ครับนี่ครับ ตามที่รกร้าง บางที คนเขามองข้ามครับเขาไม่รู้จักครับว่าว่านนี้คือว่านอะไร แต่วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหาดูนะครับเผื่อเจออะไรว่านอะไรที่น่าสนใจเราก็จะ นำไปปลูกใส่กระถางเพิ่มมูลค่าได้นะครับเพื่อนๆอย่าลืม ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนวัชพืชนะครับแต่ว่า มันจะซ่อนแบบว่าเป็นของดีครับของดีก็ซ่อนอยู่ตามนี้นะครับเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เราจะมาหาว่านดีๆกันครับ มีอะไรบ้าง นี่ครับเพื่อนๆเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับโอ้ยงามด้วยงามด้วย งามด้วย นี่เขาเรียกไอ้ กวนอิมพันมือครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อน สวยงามอยู่นั้นสวยงาม มีอยู่3ต้น มีอยู่3ต้น อยู่รกมากเลย โอ้3-4ต้นอยู่นะ แต่จะเอาไปขยายพันธุ์เอา อู้สวยสวย นี่เพื่อนๆรากเยอะเลย สวยสวยเอาไปปลูกใส่กระถางนี่ครับ ปลูกใส่กระถาง เพิ่มมูลค่าเราไปตัดได้นะเพื่อนๆนี่เราไปตัดอย่างเงี้ย นี่ครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพื่อนๆมันอยู่ใกล้แทงน้ำ เนี่ย ได้สองต้น ต้นนั้นยังไม่เอามันไม่สวย เอาเฉพาะต้นสวยๆครับ นี่ได้แล้วครับ ได้มาสองต้นครับ โอ้สวย สวยสวยครับ นี่เป็น ว่านมงคลนะครับ ได้มาแล้ว หลังจากผมได้ต้นกวนอิมพันมือนะครับหรือว่าบางคนเขาก็เรียกหาบเงินหาบทองนะครับบางคนก็เรียกวาสนาเลื้อยนะครับนี่รับลักษณะของเขา เราปลูกเป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์ เสริมดวงเสริมทรัพย์นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมปลูกใส่กระถางแล้วมันก็จะ ออกเลื้อยลงอย่างนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยสวยมากเลยครับสวยนี่ครับ เขาจะเลื้อยลง สวยงาม นี่คือต้นกวนอิมพันมือ จะเป็นลักษณะนี้เวลาเราจะไปปลูกเราก็หักเอาตรงนี้ได้เลยเพื่อนๆที่มันย้อยลงมานี่ครับ ปลูกง่ายทนนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็น ว่านมงคลหรือว่าต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่สวยงามนะครับนี่ครับ ปลูกไว้หน้าบ้านหน้าร้านร้านค้าขายนะครับนี่มันก็จะย้อยลงมาสวยงามด้วย เป็นทั้งไม้ประดับแล้วก็ดูดสารพิษให้เราด้วยฟอกอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นไม้มงคล นี่ไม้มงคลในตำนานด้วยนี่ กวนอิมพันมือ หรือบางคนเขาก็เรียกหาบเงินหาบทอง บางคนก็เรียกวาสนาเลื้อยนะครับ มันแล้วแต่พื้นที่ไหนจะเรียกไม่เหมือนกัน แต่ก็เป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันนะครับเพื่อนๆหามาปลูกได้นะครับ วันนี้ ได้มาสองแง่งก็มาขยายพันธุ์ เห็นไหมเพื่อนๆนี่มาถ่ายให้ดูอีกรอบก็คือ โตแล้วครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับ ต้นกวนอิมพันมือแค่นี้นะครับ